ตอนนี้เราสั่งของมาให้ออสตินนะฮะเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์นะฮะ ตอนนี้ตินกำลังข้าง MrBeast นะ สั่งเสื้อ MrBeast มา ของปลอมมั้ง ไม่แน่ใจนะเราสั่งใน แอปสีส้ม เดี๋ยวไปดูกันว่าอินจะดีใจไหมไปดูครับ ไปดูกัน พี่ออสกินข้าวยังครับ นี่
ใครสั่งมา
บีสั่งมาให้ไง
ชื่อใคร อติน
แกะดูสิใส่ได้ไหม
มันใหญ่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันลองดูสิ สั่งพอดีน่าจะพอดีตินนะ ได้ป่ะ เฮ้ยอันนั้นหัว อีกด้านนึงข้างล่างอยู่นู่น อันนั้นหัว นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยถึงก็ถอดเสื้อเลยเหรอ ถอด กินมาม่าอร่อยไหม ใครทำให้ เจ๊ทำให้เหรอ โอ้ เปลี่ยนใส่กันเลยทีเดียว เอื้อ ใส่ถูกไหมเนี่ย
ถูก ร้านไหนที่มันเป็นแบบไม่ได้ดีได้เราใส่ได้
โอ้โหโคตรโหดเลย เท่ป่ะ ตินชอบไหมฮะ มายืน หมุนตัว โอ้โหหมุนเยอะไป มีหมวกด้วยอ่ะเสื้อบางไหมดู
ใส่ได้
เสื้อก็ไม่ได้หนามากนะก็ใส่กันลมได้
ดี
ไม่ร้อนด้วย แจม
ลืมหรือเปล่า
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าใครอยากได้ก็
เงิน เอาเงินไป เงินแล้วป่ะ
กดซื้อได้เลยตินจะไปไหนเนี่ย ดีใจเกินไป ชอบเลยอ่ะหันดูอีกทีนึง โคตรเท่เดี๋ยวทางนี้หันมา หันมา ชอบไหม โอเค เจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีฝาก ติดตามให้ด้วยนะ
เดเบเดเบเดเบดาบาดาดาบาดา
โชว์ท่า
บีบี
อะไรนะ Titan Cameraman ทำยังไง ทำไม่ได้
ไม่บอก
ไม่บอกด้วยความลับ แล้วเจอกันทุกคนสวัสดีฮะ